ยมันอ๋อหมุนได้จริงๆด้วยโอ้ยระวังอย่ามันชนรถ
เฮ้ย มันวิ่งวิ่งวิ่งระวัง
ชนอาหารนะลูก หืม เอา
อันนี้ของใครอันนี้ของออสการ์นี่ เอ๊ะน่ารักเชียว
อะไรอะแม่ มันคือกระติกเหรอ
ไอที่ดูดน้ำนะ
ที่ดูด
อ๋อ
ดูดน้ำ
น้ำค่ะ
อุ้ยให้กูโชว์หน่อยซิว่ามันเล่นยังไง
ตรงไปข้างหน้ากดอันนี้ขวามือตรงไปข้างหน้า
อ่ะ ไปฟังนะกูสอนเร็ว
อ่ะ
ไปฟังนะกูสอนแล้วจะกดยังไง
กดไปข้างหน้าคืออันนี้แล้วก็อันนี้ก็คือหมุน
อย่าชนหม้อ อุ้ย
ให้มันไปข้างหน้าวิ่งวิ่งวิ่งไปหา
วิ่งหนีแม่
ป๊าป๊าให้มันวิ่งไปหาป๊าป๊า กด
กดปุ่มไหนถูกไหมลูก
ทางขวามือ
ให้เอากล้าคานไปหารถดีไหม
ใช่ไปหารถ